จสบ,บัสดีททานผู้มบันที่ห้าสิมานักถอยหลังเกี่ยวกับการเปิดน้าใสรถไฟเล้าจีนเปลี่ยนจากแลนด็อกเป็นแลนดิ้งเื่อมต่ออาเซียนจีนเขามาเบิ่งกันทีอยูุทีเพื่อนบ้านเบิ่งเล่าเกี่ยวกับการกะเกี่ยมเปิดน้าใสรถไฟเล้าจีนที่อนับถอยหลังสามเดือนเปิดน้าใสรถไฟควมไวสูงสปปล่าจีนเปลี่ยนแลนด็อกสู่แลนดิ้งเสียมอาเซียนกับจีนเขาน้ำกัน เส้นทางการขนส่งสินค้าทางรถไฟความไวสูงที่เสื่อยโยงระวางจีนกับสบปปอลาวหรือ China to Laos High Speed Railway จะเริ่มน้ำใสยางเป็นทางการในเดือนธันวาคมปี2018คือว่าเป็นการขนส่งระวางจีนกับอาเซียนผสมผสาเร็จขึ้นไปอีกบาทเก้าหนึ่งทางยกระรับสบปปอโบลาวจากประเทศที่เป็นแลนด์ล็อกสู่ประเทศที่เป็นแลนดิ้งในยางมีประสิทธิภาพไปรายขึ้น ทั้งนี้เส้นทางดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของระบบรถไฟคุนหมิงสิงคโปร์และอยู่ภายใต้ย,ยุทธศาสตร์หนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางของจีน itative, b บ l t and r o ร d In น t i a t i v e หรือว่า BRI รถไฟแล้วจีนสะท้อนการเชื่อมโยง,งการขนสร่งระหว่างจีนกับผัคพื้นอินโดจีนเริ่มมีการพัฒนาในฝั่งของประเทศอาเซียนจากในยะที่ผ่านมาก,กันกอสร้างในฝั่งจีนมีพัฒนาการต่อเนือง โดยเริ่มต้นจากเมืองคุนหมิงไปหาไซเรนองมอนทอยุนนานที่แยกเป็นการเชื่อมต่อกับ3ประเทศได้แก่โปรปลาาเวียดนามและเมียนมาหลังจากนั้นทุกเส้นทางจะมาจอดกันอยู่ที่นคนรหลวงบางกอกประเทศไทยมุ่งลงไต้ไปมาเลเซียและสินสุดอยูซีสิงคโปร์้วยความคืบหน้าครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นที่หนึ่งเส้นทางสายกลางจุดเชื่อมต่อกับลาวอยู่เมืองบอเตนแขวงหลวงน้ำท่าผ่านแขวงทองเที่ยวสำคัญคือหลวงพะบาง เด่มีปลายทางอยู่ทีนครวมงเวิงจันทร์ศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศลาวซึ่งรวมในระยะทางในสปปลาวทั้งมดแมน4 14กิโลเมตรหดห้ยตลอดเส้นทางที่มีระยะเส้นทาง1,000กับเก่ากิโลเมตรเชื่อมต่อกันในย่างสมบูรณ์จนสามารถเปิดนำ้ำใสใดเป็นน้ำดับทำอิดขณะที่เส้นทางอื่นประกอบมี2เส้นทาง1เส้นทางสายตะวนออกเชื่อมต่อกับเวียดนามไปฮอดกัมพูชีเปิดนำ้ำใสสะพพอพในฝั่งจีน ่วนเส้นทางเขาสเวียตนามฮหาหนอยนครโฮจิมินห์ยังอยู่ระหว่างการดำเนินง,งานและ 3. เส้นทางสายตะวันตกเืียมต่อกับเมียนมาเส้นทางในฝั่งจีนอยู่ระหว่างการก่อสร้างแต่สาหรับในฝั่งเมียนมามุ่งหน้าไปนคนรหลวงยางกุ้งยังมีความสกปรกรถไฟฟ้าเข้มไสซูงยกระดับระหว่างการขนส่งระหว่างเมืองหลวงของปโซปบลาวกับเมืองอีกของคุณหมิงมณฑลยูนานอำนวยความสะดวกในการขนส่ง สดยรุดเวลาในรุดต,ต้นเึ่นการขนส่งสินค้าลงคลองหนึ่งเมื่อเทียบไซการขนส่งแบบเกา่าเกยดจากรรงงานของเวินแบงก์ระบุว่าตลอดเส้นทางรถไฟสายนี้ใช้เวลาเพียง8ชั่วโมงจาก1 5ชั่วโมงรุดต,ต้นทึ่นการขนส่งในประมาณ45-50%เนื่องจากพื้นที่ทางตอนเหนือของสปอวล์ลาเป็นภูเขาสูงการขนส่งทางถนนต้องผ่านผู้คดเลี้ยวจะเป็นต้องใส่ผู้สำนัญนทางในการขนส่งซึ่งการเกิดขึ้นของรถไฟสายนี้ช่วยลดอุปสรรคในพอสมควร ด้วยการเจาะอุโมงค์ผ่านผู้สูงหลายกวาัว7 5แห่งรวมมีอุโมงค์ยาวถึง2 0 0กิโลเมตรและสางขั้ว1 67แหง่งจึงเห็ให้ยรถไฟสามารถได้ในความไว้คนทรงคนได้ถึง1 60กิโลเมตรต่อสวโมงและบรรทุกสินค้าได้1้120กิโลเมตรต่อสุโมงถึงอย่างไรก็ดีถ้าพิธีการผ่านแดนแต่พิธีการทางภาษีอากรสามารถลดขั้นตอนและเสียมระบบกันได้จะยิ่งเห็ให้เส้นทางคนทรงนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสปปเลาาจะพลิกโซเป็นประเทศแลนดิ้งแต่ยางสมบูรณ์ขึ้นจากแห่งซุกดันของรถไฟที่เสีอมย่งแรงทงเที่ยวระรับโลกในการขนส่งสินค้าทั้งภายในและต่างประเทศจะเหตุให้คือคักยิ่งขึ้นจากปัจจุบันเส้นทางดังลกาวมีถนนอาร์ที่ใส่กระจายสินค้าไปทางภากเนื้อของสปปร,ปราปล่ยังมีต้นทึ่สูงจากผู้มีประเทศที่บนเอืออํานวยต่อการขับขี่ ซึ่งมีไปทางลักยูเครนอุปพบางอันเป็นแลงท่องเที่ยวสําคัญในระยะต่อไปการเดินทางที่สะดวกว่องไวจึงอาจจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากไทยและจีนหันมาทดลองใส่รถไฟความวสูงเพื่อการท่องเที่ยวนี้เพิ่มขึ้นโดยนักท่องเที่ยวไทยและจีนเป็นแรงได้ดอันสําคัญของโซปอร์โบล่ในแต่ละปีคิดเป็นครึ่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่มาโซปอร์โล่ประมาณ4 5 8ล้า,านคนในปี2019นอกจากนี้ผลทนุนยูนนานที่เป็นแลนด์ด็อก มีทางเลือกในการออกสู่ทะเลฟ,ฟังเอาไทยในยางนี้ประสิทธิภาพเพื่อในระยะทางรวมจากนครคุนหมิงผ่านคนครหลวงอิงจันรมาทาเฮือแลมสบังของประเทศไทยมีระยะทางประมาณ1 8 0กิโลเมตรมีทางควมว่องไวใส่เวลาเดินทางเพียงหนึ่งวันจากเวลาประมาณ2 5, 3วันบรวมพิธีการทางภาษีอากอรและมีความสะดวกสบายจากการขนส่ทงทางรถไฟเหตุห้บนตองไทยสินค้าบริเวณชายแดนจีนและสปโปลาา นำเตืเอบรรทุกสินค้าขึ้นรถไฟจากต้นทางอยู่คุนหมิงจึงเรียกการขนส่งสินค้าเพียงสองขังอยู่ไซเดนโซมาโปล่าในไทยขึ้นไทยจากรถไฟมาเป็นรถบรรทุกเจ็ดชุดสุดไทยอยู่ท่าเพื่อเลมสบังประเทศไทยคนไทยจากรถบรรทุกขึ้นเพื่อเพื่อส่งออกไปต่างประเทศในอาเซียนออีเตรียและฟริกาถึงอย่างไรก็ดี้าเสินท้ารถไฟคุนหมิงเงียนมายัางกุ้งสามสำเร็จจะงยิงเอื้อ่วยพ้นประโยชน์ต่อจีนห้ายที่สุดในการออกทะเลอันละมัน่น ซึ่งจะสวยต่อยอดธุรกิจให้จีนได้อย่างเป็นหูประทับทางนี้เส้นทางออกทะเลคองยุนนันโดยปกติส่งสินค้าผ่านมุนทนฝั่งตะวันออกของจีนเป็นลักเซน็นการสร่งสินค้าไปมุนทนกวางตุง้งมีระยะทางประมาณ1 5 0 0กิโลเมตรการขนส่งสินค้าจากไทยมีสองทางไม่ที่สาม,มารถเจาะตลาดสําคัญท้งในสปปลาวและนครคุนหมิงช่วยขับเคลื่อนการค้า,า,าระวังกันให้ไว้ึืนอีกซึ่งเส้นทางรถไฟนี่พานาครเวียงจันทร์ ลวงพอบางล้วงน้ำท่าหอดจีนโดยได้ยาผ่านมากไทยใส่จังหวัดน้องไข่หาวิงจันในการข้นทรงสินค้าให้โชคพบพเล่าเป็นรักจึงเกือบบไดใส่ทรงออกไปจีนซึ่งสินขาไทยที่ทรงไปนครนคุณหมิงต้วนใส่เส้นทางอาสามเอผ่านจังหวัดเซียงไล่ทั้งทางแม่นำ้ำและทางบกที่ไปบรรจบก,กับจีนอยู่เมืองโบตินแขวงล้วงน้ำท่าเช่นเดียวกับเส้นทางรถไฟโดยไปทางสินค้าจุดเดียวกัน จึงอาจจะเป็น่องทางส่งออกไปจีนเศนใหมัของไทยในอนาคตทั้งนี้ในปัจจุบันการขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน87เป็นการขนส่งทางเรือไปมณฑลฝ่งตะวันออกของจีนเป็นหลักและอีก13เป็นการขนส่ทงทางถนนขามไซแดนจากไทยไปจีนตอนใต้ในส่วนเจ็เดือนทันยีตของปี2021รวมมีมูลคา 1, 000, ่า1 2 2 0 0 0เ้าหาล้านบาทโดยมิตรลรักอยู่เขตปกครองตนเองของกวงซีจ้วง ขณะที่ตลาดมฑลทนยุ่นานของคุณหมิงมีเพียงแค2 4 8 2ล้านบาทถึงยางไรกอดีหากของสซปอร์โลจะพลิกโซมไปไลาสำหดัต้องติดตามปริมาณการน้ำใส้ของเสนไไ้นทางรถไฟสายสำคัญหนีต่อไปโดยนายสันสูนยนวิจัยเกษตรกรไทยเบงวา่าถึงวัาสถานกาการโควิด19ยังสง่งผลกดดันการบริโภคในประเทศวกกับความเสี่ยงจากเสถียรภาพของค้างเงินกีบี่ออนคา่ากระทบราคานำเขาสินค้าพเพื่อบริโภค แต่เศรษฐกิจของโปโปลาามีสัญญาณการฟื้นตัวขอน้างสัดเจนโดยแหงมุนจากราคาการสร่งออกพลังงานที่เพิ่มขึ้นข้ามาส่วยเหตดให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโซโปลาวปีส0 2 1ัสเอดโดยอาจจะขยายตัวต่อเนื่องในระดับ 3. 5แปตในมี่าเอียงขยายตัวบ่ตาำกัว่าเปอร์เ็ในระยะ3ปีต่อหนา้านอกจากนี้ในระยะต่อไปดถยไฟฟ้าไายใหม่เป็นจุดเปลี่ยนที่เหตุให้่ปซโปลาากลายปเ,ลาเป็นแลนดิ้งเพื่ออ,อํานวยผลประโยชน์จำนวนหลายต่อไทยและจีนในการขนส่งสินค้า ในการเดินทางผ่านโซโปโปลาาได้ด้วยสะดวกไ้ห้อยตอขณะที่ได้ใด้ขาค้นส่งในการใส่บริการรถไฟที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งการส่งออกสินาค้ากสิกรรมในหมากใหม่ของโซบโปล่าผ่านเส้นทางรถไฟฟ้าอาจสง่งผลต่อเศรษฐกิจของโซบูโปล่าในเงมุ่น่า GDP ที่เพิ่มขึ้นอย่างสัดเดนแต่ผลกระทบต่อ GDP จะเพิ่มอย่างมีวินัยนสาคัญฐานเม็ดเงินจากการตรงเที่ยวที่เขามาใส่บริการตลอดเส้นทางรถไฟฟ้าดิ่งตัว และมีการกระตุ้นธุรกิจที่เกี่ยวของกับการท่องเที่ยวให้คึกคักยิ่งขึ้นจอร์ตผู้ช่วมในเมื่อเป็นการนับถอยหลังการเปิดเติมสายรถไฟลาวจีนเปลี่ยนจากแดนนอรกลายเป็นแดนลิงเสืิอมอาเซียนถือว่าถ้าหากสางเร็จแล้วแน่นอนสนปปรเลาจะมีการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจดีขึ้นไปนั่นเองโดยการขาดเก่าของธนาคารโลกมาต่อไปข้อห้จงมิจต่การพัฒนาจงห้มีจต่ค่วมจะลืมหูเรื่งไยธีวานํำใสสินทางซ้ายนี้กึ พอให่จงจงก็สุขสันส์สเร็จไปของขอกันขอบใจสำหรับการติดตามาับามทงสบายดี